อายุ 85 แต่หน้าเหมือน 20 ทำแบบนี้ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเป็นไปได้เหรอที่เราจะทำให้หน้าเราดูเด็กจริงๆแล้วเนี่ยเวลาหน้าเราดูเด็กนะครับลักษณะมันอยู่ที่การแสดงออกมากกว่าคุณเคยเห็นไหมคนที่อายุ 40 แต่ทำเหมือนคนไม่มีพลังเหมือนคนจะหมดพลังนะครับเขาก็จะเป็นคนแก่ในร่าง 40 แต่คุณเคยเห็นไหมคนที่อายุ 70 80 แต่ยังอยู่อยากมีแรงบันดาลใจอยากทำนู่นอยากทำนี่อยากเที่ยวรอบโลกซึ่งคุณเห็นแบบนี้เยอะมากเลยโดยเฉพาะฝรั่งผมขาวที่มาเที่ยวเมืองไทยคุณจะเห็นหลายคนที่เขาดูมีชีวิตชีวาคำถามก็คือทำไมฝรั่งอายุ 70 หรือคนไทยอายุ 70 แต่ยังดูแข็งแรงกับคนที่อายุ 40 ทำเหมือนชีวิตเหมือนแบบพรุ่งนี้เหมือนจะโลกจะแตกแล้วนะครับสิ่งที่ต่างกันข้อที่หนึ่งก็คือทัศนคติเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีทัศนคติว่าสิ่งรอบตัวที่เกิดขึ้นของคุณเนี่ยคุณมองเห็นแต่สิ่งที่ไม่ดีคุณก็ทำให้ชีวิตคุณห่อเหี่ยวแต่ถ้าคุณมองว่าเฮ้ยฝนตกดีจังเลยอากาศเย็นเฮ้ยอากาศตอนนี้แดดร้อนดีจังเลยจะได้ตากผ้าแห้งคุณเห็นไหมครับว่าคนที่มีทัศนคติในแง่บวกต่อชีวิตเขาจะดูมีพลังมีความสุขมีความทะเยอทะยานอยากจะก้าวหน้าแต่คนที่มองอะไรเป็นอุปสรรคของชีวิตไปหมดนะต่อให้คุณอายุ 40 คุณก็จะทำตัวเหมือนอายุ 70 นะครับข้อที่2ก็คือคนที่คุณพูดด้วยต้องเป็นคนที่มีพลังงานบวกถ้าคุณอยู่ใกล้คนที่มีพลังงานต่ำสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณก็จะไปบ่นกับเขาอะไปฟังเขาบ่นผลสุดท้ายอะงานวิจัยบอกว่าเวลาที่คุณฟังเรื่องเศร้าๆฟังเรื่องบ่นพลังคุณจะหมดไปด้วยนะครับคุณฟังที่หูก็จริงแต่ร่างกายคุณจะหมดพลังมันเป็นเรื่องปกติงานวิจัยก็ confirm มาแบบนี้แต่ถ้าคุณอยู่กับคนที่มีชีวิตชีวาอย่างเช่นผมอยู่กับอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังษีเนี่ยเราก็จะมองว่าเฮ้ยเราทำยังไงดีนะความรู้ของเราเนี่ยมันจะไปถึงคนเยอะๆผมไปคุยกับอาจารย์บัณฑิตล่าสุดอาจารย์ก็บอกว่าเฮ้ยทำยังไงดีนะสิ่งดีๆที่อยู่ในประเทศไทยความรู้ของประเทศไทยเนี่ยจะไปถึงคนที่อยู่ AEC ได้คุณเห็นไหมครับว่าเวลาที่เราอยู่ใกล้คนที่มีพลังนะเขาก็จะอยากทำสิ่งที่ดีตลอดเวลาเนี่ยค่ะที่อาจารย์นะอายุจะ 50 แล้วนะครับแต่เขายังรู้สึกว่าเหมือนเขายังเป็นหนุ่มๆนะครับยังเฟรชชี่อยู่เลยว่าเขาอยากจะทำสิ่งดีๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับอันที่3นะครับคืออาหารอาหารเป็นที่สำคัญมากเลยคนส่วนใหญ่บอกขออร่อยก่อนสุขภาพแต่ผมอยากจะบอกว่าจริงๆของที่มีสุขภาพดีเนี่ยมันก็อร่อยได้อย่างเช่นผมยกตัวอย่างไข่เวลาคุณกินไข่คุณจะได้วิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E วิตามิน B รวมนะครับคุณจะได้โปรตีนคุณจะได้ไขมันดีเสร็จปุ๊บคุณก็ค่อยไปหาวิธีว่าคุณจะเอาไข่ไปทำให้มันอร่อยยังไงคุณก็จะได้ทั้งของอร่อยกับของที่ทำให้คุณสุขภาพดีอย่ามองแค่รสชาติอย่างเดียวก่อนถ้าคุณมองรสชาติคุณจะเจอแต่ข้าวแป้งน้ำตาลขนมของมันๆที่มันรสชาติอร่อยถูกปากคุณนะแต่คุณลืมมองเรื่องคุณค่าทางอาหารเข้าไปอย่าลืมนะครับของที่มีคุณค่าทางอาหารคุณกินสิ่งใดไปสิ่งนั้นจะกลายเป็นร่างกายของคุณในเวลาถัดมานะครับข้อสุดท้ายแล้วกันผมแถมให้นะครับบางคนบอกว่าครีมจำเป็นไหม สำหรับผมนะครับสิ่งที่จำเป็นที่สุดคือกันแดดกับมอยเจอไรเซอร์เนื่องจากเรารู้อยู่แล้วว่ารังสี UV เนี่ยมันทำให้หน้าเราดำได้และทำให้ริ้วรอยมาเร็วได้ทำลายคอลลาเจนและความยืดหยุ่นบนใบหน้าได้ดังนั้นถ้าเราจะออกจากบ้านนะครับสมควรจะต้องทากันแดดทั้งตัวแล้วก็ใบหน้าส่วนกลางคืนนะถ้าอยากให้หน้านะครับฟื้นฟูได้ดีหน้าชุ่มหน้าใสนะครับแนะนำทามอยเจอไรเซอร์ที่คุณมีอยู่ยี่ห้อไหนก็ได้ทาเข้าไปเยอะๆครับสัก 2-3 เท่าให้หน้าคุณเปียกคุณชุ่มเลยแล้วคุณตื่นมานะพอคุณล้างหน้าจะปุ๊บหน้าคุณจะใสปิ้งแต่งหน้าติดง่ายมากเลยนะครับดังนั้นถ้าใครอยากดูว่าเฮ้ยผมใช้ตัวไหนอยู่นะทั้งเจลล้างหน้าที่ไม่มีฟองทั้งมอยเจอไรเซอร์ทั้งกันแดดคุณก็พิมพ์คำว่าริ้วรอยก็ได้ครับแล้วก็สอบถามกับทีมงานผมได้นะครับพิมพ์ว่าริ้วรอยเดี๋ยว AI ผมก็จะส่งลิงก์ให้นะครับอีกอันนึงนะครับที่มีคนถามมาเยอะมากเลยว่าเฮ้ยอาหารเสริมจำเป็นไหมผมให้คิดง่ายๆแบบนี้ ถ้าคุณกินอาหารแล้วได้สารอาหารครบจากมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นรวมกัน อาหารเสริมไม่จำเป็นแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะได้วิตามินซี 1,000 มิลลิกรัมมันเท่ากับส้มประมาณ14 ลูกหรือ17 ลูกขึ้นอยู่กับไซส์เล็กไซส์ใหญ่คำถามก็คือคุณกินมันได้ไหมส้มหมดได้14ถึง17 ลูกถ้าคุณบอกคุณกินไม่ได้อาหารเสริมก็จำเป็นดังนั้นไปถามตัวเองก่อนว่าคุณอยากได้สารอาหารนั้นจำนวนเท่าไหร่แล้วในอาหาร3มื้อมีเพียงพอไหมถ้ามีเพียงพอคุณไม่จำเป็นต้องกินอาหารเสริมแต่ถ้าไม่พอคุณก็เลือกอาหารเสริมเลือกอาหารเสริมทั้งทีก็เลือกจากธรรมชาติคุณจะได้รู้สึกว่ากินไปแล้วมันก็สามารถขับออกจากร่างกายได้ไม่ตกค้างเพราะอาหารเสริมจากธรรมชาติก็คือสกัดจากธรรมชาติให้อยู่ในรูปเม็ดก็เท่านั้นเองนะครับรักทุกคนนะครับใครชอบไอเดียดีๆแบบนี้สามารถเจอกันใน YouTube Facebook IG ที่ชื่อว่าหมอทีม Dr.team และ TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีมทีวีรักแฟนๆทุกคนครับสวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้สามารถกด subscribe ใน YouTube Facebook IG TikTok แล้วทีมงานของผมจะส่งความรู้ดีๆเหล่านี้ไปถึงมือถือเพื่อนๆทุกวัน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ